น่ะอุ๊ยนี่นี่เล็บสีดำนี่ชอบนี่ขอได้ไหมคะมาม่า
ทำอะไรลูกอุ้ยไม่ได้นะลูกไม่ได้อันนี้เล่นไม่ได้ค่ะ ไม่ได้โพนี่ไม่ได้โพนี่ไม่ได้โพนี่ นั่นไง
ขอโทษค่ะนี่ไม่ได้ตั้งใจ
โพนี่เข้ามาทำอะไรในห้องนี้คะ
เข้ามาหามาม่าค่ะ
มีอะไรกับหม่าม้าเหรอคะ ว่ามาสิ
มาม่าทำอะไรอ่ะ
หม่าม้ากำลังร้อยสร้อยข้อมือปี่เซียะให้ลูกค้าอยู่ค่ะลูก
อ๋อ ปี่เซียะเหรอคะ
โพนี่รู้จักปี่เซียะด้วยเหรอ
รู้ค่ะ พี่ป๊อปเคยเล่าให้ฟัง
พี่ป๊อปบอกว่าไงบ้าง
พี่ป๊อปบอกว่าถ้าอยากได้จะต้องมีวันเดือนปีเกิดด้วยค่ะ
ใช่แล้ว แต่ว่าพี่ป๊อปไม่มีลูก
แล้วนี่มีไหมอ่ะ
แน่แสดงว่าโพนี่ก็อยากได้ปี่เซียะเหมือนกันเหมือนมาม่าใช่ไหมล่ะ
แมวที่ไหนเขาใส่ปี่เซียะไม่มีหรอก
หรอ แต่นี่ก็อยากเห็นนะคะ นี่ขอเข้าไปดูใกล้ๆได้ไหมอ่ะ
ดูของหม่าม้าได้นะ
โอเคค่ะ ดูของมาม่าก็ได้ อึ๊บ ขอดูของมาม่าหน่อยค่ะ
นี่ค่ะลูก อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ่า โอเค นี่ค่ะ นี่ของมาม่า มาม่าใส่แบบนี้ เป็นปี่เซียะงานเงินแท้แบบคู่เสริมบอลเงินเรียกทรัพย์นะลูก มาม่าจะชอบใส่สองเส้นแบบนี้ทุกวันเลย อันนี้ก็เป็นแบบคู่ธรรมดาค่ะ
มันมีลูกปัดด้วยเหรอคะ นี่ชอบลูกปัดนะคะ
อันนี้ไม่ใช่ลูกปัดนะลูก เป็นหินมงคลค่ะ ไว้ร้อยเสริมตามดวงวันเดือนปีเกิดของลูกค้า หินก็จะมีความหมายแตกต่างกันออกไป อันนี้เป็นตัวอย่างของปี่เซียะนะคะ ที่ลงพิธีแล้วเนี่ย อันนี้ของลูกค้าลูก แต่หนูจะมายุ่งไม่ได้นะ
นี่ไม่ยุ่งแน่นอนค่ะ
ดีค่ะลูก แล้วก็อันนี้นะเนี่ย นอกจากที่จะเป็นงานสร้อยข้อมือหม่าม้าก็มีเป็นจี้ทองแท้ด้วย อันนี้ก็ยังไม่ได้ลงพิธีนะลูก เดี๋ยวรอลงพิธี นี่สวยไหมคะ
จี้ทองคำแท้เหรอ อืม อันนี้อะไรอะคะ อุ๊ย อุ๊ย อะไรน่ะ อุ๊ยนี่นี่เล็บสีดำนี่ชอบนี่ขอได้ไหมคะ
ทำอะไรลูกอุ้ยไม่ได้นะลูกไม่ได้อันนี้เล่นไม่ได้ค่ะ ไม่ได้โพนี่ไม่ได้โพนี่ไม่ได้โพนี่ นั่นไง
ขอโทษค่ะ นี่ไม่ได้ตั้งใจ
อ่า เดี๋ยวมามาวัดข้อมือก่อนนะว่าใส่ได้ไหม นี่ไง ใส่พอดีเลย อ่า เดี๋ยวมามาทำอีกข้างให้นะ อ่า นี่ไง เสร็จแล้วพอดีเลย มีสร้อยคอด้วย นี่สร้อยสีฟ้า สวยไหมคะ นี่เลย
แบบนี้มีความหมายว่ายังไงคะ
โอเค ใส่คอพอดีเลย หลวมพอดีไม่แน่นเนาะ อันนี้เป็นหินแคทอายลูก ขึ้นชื่อในเรื่องของเป็นหินเรียกทรัพย์ อันนี้ก็จะเสริมในเรื่องของการเรียกทรัพย์ แล้วก็เป็นที่รักและเมตตา นี่สีชมพูก็เสริมเสน่ห์นะลูก
บื้ยมีหอดกำไลข้อมือกำไลข้อแมวไฮโซตัวเนี่ยโอ้ยบังข้อด้วยบื้ย บอกป๊อปอิจฉาแท้ๆเอออย่าให้พี่ป๊อปเห็นนะลูกพี่ป๊อปอิจฉาเลยนะแบบนี้เนี่ย
มันสวยไหมคะป๊าป๊า
สวยสิโอ้โห ดูสิไหนไหนไหนเงยคอขึ้นหน่อยเร็วเงยคอขึ้นหน่อยขอดูแบบชัดๆหน่อยเออเออเออ
เห็นยัง
โอ้โห สวยจริงๆว้าจริงว้าจริงว้าจริงว้า
อืมมัน หลุดได้ไงอะ
สลัดทิ้งทำไม
สงสัยโพนี่ยังไม่ชินนะลูก เดี๋ยวใส่ข้างเดียวไปก่อนนะ เอ้า
อุ้ยหลุดอีกแล้ว
บ่ฮอดมื้อแลงดอกกูว่าเสียหมด
ป๊าป๊านี่หาไม่เจอช่วยหาหน่อยค่ะ
นั่นกูว่าแล้ว
อืม อีพวกนี้มันไปเฮ็ดหยังอยู่ในห้องดนแท้วะ อย่าว่าอยากได้ปีเสียเด้อโอ้ยบ่ได้ดอก อีแม่บ่เฮ็ดให้บ่มีเงินเดือนปีเกิดเอ้ย เข้าไปทำนั่นน่ะหืมหืม เฮ้ยมันคือเข้าไปดนแท้วะ หืม น่าสิออกมาได้แล้วนะ